นี่คือเซตไอเทมนาครอสที่กิจงายใช้เวลาวิจัยมา สาม ชั่วโมง
อ่ะ
ส่วนนี่คือเซตไอเทมนาครอสกายหงิดที่ใช้เวลาวิจัยมากว่า สามพัน ปี
เฮ้ย กายหงิดใช้เวลาวิจัยเซตเทมนาคอสเซตนี้มากกว่า สามพัน ปี ว้าว เฮ้ย สุดยอด งั้นเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดีกว่านะครับว่านาคอสเซตไอเทมที่กายหงิดวิจัยมากว่า สามพัน ปีเนี่ย มันจะเป็นยังไง ไปรับชมคลิปกันเลยครับ
내 맘대로 살 거야 말리지 마. 난 특별하니까야. Everything I need is on the ground.
เบื่อหรือเปล่าเวลาจะซื้อหรือขาย ไอ ดี เกมโดนโกงทุกทีผมขอแนะนำแอดมินต้นทีพีเจ็ดเพจรับซื้อขายรหัสเกม
โดนโกงทุกที แอดมินต้นทีพีเจ็ด
RoV ที่ดีที่สุด มี ไอ ดี ให้เลือกตั้งแต่ ห้าสิบบาทเป็นต้นไปหรือใครที่อยากขาย
ห้าสิบบาทเป็นต้นไป
ไอ ดี เกม RoV ก็สามารถขายได้ที่เพจนี้เลย เพจแท้ยอดไลค์
ยอดไลค์แปดหมื่นขึ้น
แปดหมื่นขึ้นลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปเอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะฮะเรามาเล่นตัวนี้มีชื่อว่านาคอส สายเซตไอเทมของกายหงิดที่วิจัยมากว่า สามพัน ปีนั่นเองนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นดูนะครับว่าเป็นไงดูดูชื่อผมด้วยนะฮะนาคอสเวทกายหงิดเออเป็นไงแต่ต้องบอกเลยนะว่าเกมนี้นะครับเรามีตัวแบกเพิ่มมาหนึ่งคนนะฮะก็คือว่า ให้เอาอีมาช่วยแบกหนึ่งคนเพราะว่า <laughs> สายนี้ไม่ควรเล่นตามครับอย่างที่กายหงิดบอกว่า สายนี้ไม่ควรเล่นตามนะครับผมก็มันไม่ควรเล่นตามจริงนะครับแต่เรามาดูกันว่าเกมนี้ จะเป็นยังไงโอ้แต่เราโดน first blood ไปแล้วอ่ะท่านผู้ชมบอกเลยว่าถ้าเราได้ดาบแซดมาเมื่อไหร่ฆ่ามัน นี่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  งัดโอ้โหไม่ได้อีกอะไม่เป็นไรแต่ยังได้ assist บุกป่าเลย โอเค โอเคตัดป่าตัดป่าช่วงต้นเกมก็ยังแบบธรรมดาอยู่นะเออแบบโอ้ยมาเราเพิ่งรอดอ่าจังหวะนี้ จังหวะนี้ จังหวะนี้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 ไม่ใช่ ulti เพราะว่าไม่มีระเบิดอ้าว โอ้ โอมามึงยังมาร้าดอีกเหรอเกิน เราต้องรีบขึ้นโลกีเคิร์นนะเพราะว่า โรกิเคิร์นเนี่ยมันจะช่วยให้เรามี damage เวทมนต์นั่นเองนะครับผม นาคอสเวทมนต์ <laughs> อย่างสุดเลย มา ปึ๊บปึ๊บอ้าวเดอะแฟตบอกเลยกลับมาหน่อย อ้าวกลับมาด้วยจังหวะนี้ตีตี ตีเออเรียบร้อยเทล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  เอาต่อ
Everything I need is on the ground.
นี่ไง last shot ได้ punish last shot ได้ punish สูตรการหงิดเขาจะออกอะไรนะ อ่า รองเท้ากันซีซีใช่ไหมอ่าตอนนี้เราออกเป็นรองเท้าเจาะเวทเออเขาเรียกว่าสุดกว่าการหงิดว่าสุดแล้วแต่เราสุดกว่านั่นเองนะครับผม <laughs> สุดกว่าแล้วเราล้าเจาะเว่ไปเลยทำไมล่ะแต่จังหวะนี้จังหวะนี้มีสามคนต้องมีตายสักหนึ่งศพฮึบ ฮึบล้านช็อตไปหนึ่งทีฮึบ โอ้ได้มาสองตัว เอาได้ป่ะเอาได้ป่ะนี่ดับแซดดับแซดดับแซดต้องรีบมาเร็วๆสเวนฮันเดอร์ เขาไปแล้วอ่ะไม่เป็นไรได้ป้อมฟรีเบียดบลูไหมเพื่อน เบียดบลูไหมเพื่อน เอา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 แล้วเอาแล้วเอาแล้วตายเถอะตายเถอะ เอาอันตี ยังไม่แช่แข็งอีกเหรอ นี่ไงเรียบร้อยเรียบร้อยรอดไหมไม่รอดเรียบร้อยเอาอีแทรก อ่าซาต้าซาต้าบินทำไมบินทำไมเอ้ยไม่ใช่สปินทำไม <laughs> เรียบร้อยสี่ศูนย์สี่ศูนย์ สวยงามตำทองเลื่อนบอกแล้วนะคอสเวทเนี่ยโหดจัดนะฮะ <laughs> โหดจัด โหดเกิน ไปไปเราต้องไปเอาขวาแล้วเราต้องรีบเร่งตังนะฮะอู้แต่เทลยิงธรรมดายิงยับยิงยับยับโอ้โหตายหาหมด โอ้โหไม่นะ รีบเคลียร์คลิปก่อนเลยแบบแรก ถ้าเราได้ดาบไอ้นี่ ดาบสเวนแฮนเดอร์บอกเลยว่าเราจะฟาร์มได้เร็วขึ้นนะครับเพราะเรามี damage เวทจากการโจมตีปกติและจังหวะนี้ได้หรือไม่เรียบร้อยแล้วตายไหมตายโอ้โหแล้วเราเลือดน้อยด้วยนะ ตายกันหมดเลยเหลือเราคนเดียว ตังค์เราอย่างเยอะใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะฮะเฮ้ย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 มาดูกันว่าสายนี้จะโซโล่ได้หรือเปล่าตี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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดน
Yellow
cancel โดน cancel
이 선 넘으면 침범이야 beep.
นี่ไงเรียบร้อย ก็สายเวทที่กายหงิดวิจัยมากว่า สามพัน ปีก็สามารถ solo queue ซาต้าได้ครับท่านผู้ชมเลือดเต็มด้วยอะนะ <laughs> ก็คิดดูเอาละกัน ก็คิดดูเอาละกัน นี่ไงนี่ไงนี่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 ได้มาหนึ่งตัว เดอะแฟตตีมันเออ เออเออเจ็บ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  โอเค โอเค รองเท้าเจาะเวทต่อไปก็จะเป็นมงกุฎนะฮะมงกุฎเพิ่ม damage เวทมนต์นี่ไงพอเราได้ดาบแซดมาแล้วปุ๊บเราก็จะแบบตีเป็นเวทนะฮะร้อยกว่าอ้าวชิบหายแล้วแล้วเพื่อนโดนไม่ในจังหวะนั้น เรียบเลย หายตายครู ตายครูแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้ผมมาแล้วฮึบ ฮึบ ฮึบปั๊บปั๊บปั๊บ เมื่อกี้ผมติดนาคอสนิสัยเดิมนะฮะเข้าไปแบบกด ulti กลางวงแล้วก็ออกมา <laughs> ลืมไปเป็นสายเวท damage ก็ไม่มีเข้าไปทำไมแล้วเมื่อกี้เนี้ยเออเฮ้ยนาคอสก็แบกอยู่เฮ้ยขอฟ้านะอย่าแย่งเออ นาคอสสายเวทก็แรงนะบอกเลยไม่เบานะครับไม่เบานะครับ เนี่ยตีทีละเก้าร้อยเนี่ย ไปจึ๊บอุ้ยด้านล่างโอ้โหปิดได้เป้าปิดได้เป้าเรามากันเยอะขนาดนี้ ยังไง ดักก่อนนี่มีใครมามาหลอดมาตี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  วงการต้องสั่นสะเทือนคอสเวทตีมาหลอดเข้าด้วย เฮ้ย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  ฮึบชิบหายแล้วไม่ ซาต้าจะบินเอ้ยโอ้โหเทลเทลแรงเกินแรงเกินเกินเกิน หายแล้วถอยก็เร็วเอาอีก ไปเร็ว ไม่ได้เขายิงเกาะกลุ่มกันว่ะเฮ้ยเท่ เล่นเชิงตึงว่ะเชิงตึงเชิงตึง เชิงตึงเอาชิบหายแล้ว เราจะตายไหมเนี่ยวะก่อน ไม่นะฮะมาหลอดหา มาหลอดหาซาต้าหาชิบหายแล้วใกล้จะเต็มแล้วเอื้อ มาครับจังหวะนี้เมื่อกี้ โดนปิดหมดนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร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  อะไรอะไรชิบหายแล้วปาดไม่เข้าเลยโอ้มาหลอดเลือดเหลือนิดเดียว ปาดปาดแล้วออกผมปาดทีละพันเลยนะ damage ม่วงเฮ้ยเฮ้ยซาต้าบินอ้าวเดี๋ยวแฟดนี่ไง นี่ไงเรียบร้อยตายไปสิ เรียบร้อยเอาอีกเกมหมด อา โอ อีเก็บหมดจังหวะนี้ อ่างั้นไม่โดน มาเอ้ย double kill เลยว่ะนาตายาฮะท่านผู้ชม มาครับสเวนทันเดอร์เอ้ยไม่ใช่อ่าหนังสือเจ้าเวทเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ หนังสือหนังสือเวทอะไรวะ ของเวทใหญ่นะสมุดเวทเออหนังสือเวทเอออะไรก็ว่าไป มานี่ไงโอ้โหตีเขาแรงตีเขาแรงตีเขาแรงนี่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  เป็นไงล่ะ เออเลยมันใส่ยังโหด เอาปเอาก้อมเอาก้อมเอาป้อมน่าจะเอาป้อมนะอ้าวจังหวะนี้เอางั้นไม่โดนชิบหายแล้ว มันกลับได้วะ อึบอึบโอ้โห ไม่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  ฮึบฮึบโอ้ยถ้าไม่มีแช่แข็งเมื่อกี้ตายห่าไปแล้วเอ้ยเอาอีสวย เอาอีเก็บงานหน่อยลูก <laughs> นาคอยกดแช่บอกเลยว่างงจัดงงกันเป็นแถบอ้าวโดดติดโดดติด ฆ่ามัน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สวยค่ะ ทำดีเดี๋ยวมีรางวัลนะอ้าวชิบหายแล้ว มันจะตึงไปไหนครับท่านผู้ชมตึงเกินอะไรครับเนี่ย <laughs> แล้วเมื่อกี้ผมโดดเข้าไปแบบ skill หมดไม่มีว่าฟ้าที่มีว่าฟ้าอาจจะรอดนะเมื่อกี้ ว่าจะไปเอาว่าฟ้ามันไม่นึกว่ามันจะฟาร์มอยู่โหโดนสับหน้ายู่เลยดิครับจังหวะนี้ เราต้องมีผิดพลาดกันบ้างเฮ้ยจังหวะนั้นข้างบนไม่นะเหมือนจะมีโนเนียกันโอ้เรียบร้อยเก็บสองเก็บสาม เรายังไม่ทำอะไรเลยเพื่อนเพื่อนไม่นะ ชนะเลยปะเนี่ยยังยังเพื่อนถอยก่อน ถอยถอยของยังไม่เต็มของยังไม่เต็มนี่ไงเดี๋ยวจะอุ้ย solo queue มาแล้วหนึ่งตัวจังหวะนี้ตายเถอะโอ้โหเรียบร้อยตายไป มีคนโยนหนึ่งจังหวะนะฮะจังหวะนี้ มาหลอดมาหลอดเอามันเอามัน นี่ไงบอกเลยเป็นไงล่ะเจอสายนี้ไปนี่ไงนี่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  นี่ไงนี่ไงบอกเลยว่าตัวแตกนะ ถอยถอยอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบ เพิ่งจบถอยก่อน <laughs> เกมยื้อเกมยื้อเกมยื้อเขาเรียกว่าให้โอกาสครับตีดอกละพันเจ็ดครับผมนี่เป็นไงล่ะ ดอกละพันเจ็ดดูซิว่าตีคนแรงขนาดไหนอ้าวเหมือนจะมีนัว นัวจังหวะนี้อ้าวเดอะแฟต เดอะแฟตเดอะแฟตเหรอเดอะแฟตเหรอเดอะแฟตเหรอเฮ้ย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 ซาต้า ซาต้าอ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยเอ้ยเอ้ยดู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  โอ้ไม่มีแบบแดงเอ้ยไม่มีแบบแดง slow อ่ะนี่ไง นี่นี่ไงเป็นไงล่ะสุดยอดปะล่ะนี่ไงนี่นี่นี่กดแข็งโชว์หนึ่งทีหนึ่งจังหวะคึบคึบออกมา <laughs> ไปบ้านจบเลยแล้วการฝั่งเขาตายหมดเออเอาเรื่องนะครับผมตอนนี้นี่ครับก็นาคอสเวทกายหงิดนะครับที่กายหงิดใช้เวลาเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> วิจัยมากว่า สามพัน ปีก็ได้เป็นอย่างนี้นั่นเองนะดู damage หกหมื่นเก้าพัน นะ <laughs> ว้าวอีโคตรเยอะโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะเดี๋ยวไปเจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย